กลิ่นเหม็นจากด้านหลังตู้เย็นตรงนี้ครับ จะแก้ไขยังไงครับ แล้วก็สาเหตุมันเป็นเพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yippy Yippy Channel นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับ IT ภายในบ้านแล้วก็งาน DIY นะครับ ซ่อมแซมสิ่งต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้พามาดูเจ้าตู้เย็นของเราตัวนี้นะครับ มันเกิดปัญหาขึ้นมาถ่ายตรงนี้เลยครับ คือเมื่อคืนนี้ครับ ลูกสาวก็มาบอกว่า มันมีเสียงดังจากตรงเนี้ยครับ เป็นพัดลมแล้วก็มีเสียงดังมากเลยฮะ เสียงมันดังแบบ อูแล้วก็สั่นด้วยนะครับนะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยยิปปี้ก็เข้าไปหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าทำไมมันถึงเสียงดังนะครับ เป็นเพราะว่ามีคนบอกมานะครับ ว่าเป็นเพราะว่าเนี่ยมันจะมีน้ำแข็ง ที่เกาะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ มันไปเบียดกับตัวพัดลมนะครับ เวลาน้ำแข็งมันก่อตัวขึ้นมาใช่ไหม ก่อตัวขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ย มันไปเบียดกับพัดลม พอพัดลมหมุนมันก็เลยทำให้เสียงดัง เพราะฉะนั้นมีคน บอกว่าให้วิธีแก้ก็คือ ให้ดึงปลั๊กออกนะครับนะ ก็ยิปปี้ก็ดึงออกจากเมื่อคืนนะครับ ก็ดึงออกไปแล้วนะครับ ทีนี้มาตอนเช้านะครับ เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมานะครับ เสียงเนี่ยพอมาเทสดูนะครับ เสียงเนี่ยไม่ดังแล้วนะครับ เสียงหายไปแล้ว แต่ปัญหาใหม่ก็คือว่ากลิ่นเหม็นมากเลยนะเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ย นี่นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูวิธีการกันครับว่าจะแก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นแล้วครับ ต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับเนี่ยพามาดูสาเหตุของกลิ่นเหม็นนะ ยิปปี้ต้องขออนุญาตใส่แมสเลยนะฮะเพราะมันเหม็นมากเลยนะฮะเสียงอาจจะดูฟังดูอู้อู้อี้หน่อยนะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆครับนี่ น้ำนะฮะเนี่ยที่มันละลาย ลงมานะครับ แล้วก็ มันจะมาถูกพักเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเหม็นมากนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอด ที่เก็บน้ำตัวนี้แหละครับ ออกไปทิ้งนะครับ โอ้ยเหม็นจริงๆครับ <laughs> ครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ เราต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันกระชอกออกมานี่ โอ้โห ยิ่งเหม็นเข้าไปใหญ่ ถึงกับต้องใส่แมสเลย <laughs> เพราะว่ามันเหม็นมากจริงครับ โอ้ย มีพลีชีพกันเลยนะ <laughs> โอ้โหเช้าๆนี่ จะอ้วกเลยครับคุณผู้ชมครับ ค่อยๆนะครับต้องค่อยๆ โอ้ย เนี่ยออกมาแล้วนะ ยังเหลือตรงนี้ตัวหนึ่ง ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่า น้ำมันจะหกครับแล้วน้ำนี่เหม็นมาก นี่นะครับ หลุดออกมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีเหล็กอยู่นะครับนะเนี่ยนะต้อง ดึงผ่านเหล็กตัวนี้ออกก่อนนะ นี่นะครับ ออกมาแล้ว <coughs> โอ้โห ออกมาแล้วครับ โอ้โหเหม็นมากจริงครับ เทเลยนะครับแล้วก็ ล้างทำความสะอาดครับ
น้ำเป็นสีเขียว
จริงๆต้องใส่ถุงมือนะแต่ว่า ยิปปี้ไม่มีถุงมือวันนี้ ก็ ล้างแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามัน โอ้โหกลิ่นนี่ มันเป็นกลิ่นน้ำที่มันละลายมาจากบางทีเป็นน้ำปลาน้ำเนื้อน้ำไก่ที่เราแช่ไว้อย่างนั้นนะฮะ มันเลยทำให้แบบ กลิ่นนี่เหม็นจริงๆฮะนี่ขอเตือนไว้ก่อนนะ นี่เราต้องล้างกันด้วยผงซักฟอกเลยนะ เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก ล้างลงด้วยผงซักฟอกไปเลย ถูให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นข้าวกลิ่น อะไรต่างๆเนาะ ทางที่ดีคือล้างสัก 2-3 น้ำเลยนะครับ ทำความสะอาดอันนี้มันจะเป็นพลาสติกค่อนข้างจะหนาอยู่นะก็สามารถล้างแรงๆได้ นะ มันหนาอยู่ คือไม่ต้องกลัวมากว่ามันจะแตกนะมันหนาอยู่ ล้างไปเลย ล้างจนแบบกลิ่น เหม็นมันหมดไปเลยนะครับ เดี๋ยวดมดูก่อนต้องถอดแมส โอเคแล้ว ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ เช็ดไปประกอบเหมือนเดิมนะครับ ครับเมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับก็เอากลับมาใส่กลับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยครับ นี่ยังต้องใส่แมสอยู่อีกนะเพราะว่ากลิ่นมันก็ยังมีนะฮะ มันอาจจะแบบกระฉกออกมานะ ยังต้องใส่แมสอยู่นะ
น้องฟู
เราก็ใส่กลับที่เดิมนะ นะครับมันจะมี ร่อง ตรงนี้อยู่นะครับก็คือร่องของร่องคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปให้มันด้านนี้เข้านะ เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าที่เดิมครับ วิธีการไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องทนกับกลิ่นเหม็นแค่นั้นเองนะครับคลิปวันนี้นะ คนที่ทานข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะ <laughs> มันเหม็นจริงๆครับ ไปดู มาใส่น็อตอีกตัวหนึ่งครับ ใส่น็อตอีกตัวหนึ่ง โอเคเช็คความเรียบร้อย โอเคครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ครับก็ใส่กับถาดรองน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ก็โอ้กว่าจะเสร็จนะ คือ ที่ต้องต่อสู้ <laughs> ก็บอกตรงๆว่าต่อสู้กับกลิ่นของมันนี่แหละโอ้กลิ่นเหม็นมากนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเลื่อนตู้เย็นกลับไปที่เดิมครับแล้วก็เสียบปลั๊ก ครับก็เลื่อนตู้เย็นมาเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเดิมเลยครับ เรียบร้อย ตู้เย็นก็ไฟติดแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงช่องฟรีซตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงแล้ว นะครับ ถือว่าภารกิจวันนี้ผ่านนะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ